สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ ประจำปักแรกของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ขอ Happy Birthday นะคะ กับคนที่เกิดในเดือนมิถุนายน ขอให้คุณมีความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดสมหวังในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เรื่องความรักสุขสมหวัง เจอคนที่ดีและคนที่คู่ควร คนที่เหมาะสมกับคุณนะคะ โอเค มาอวยพรกันยาว ขอให้พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเลยจ้ะ High Priestess มาเลยใบแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรจ๊ะที่รักคืออะไรกัน High Priestess ภาวะเนี้ยเป็นราชินีพระจันทร์มีขึ้นมีลง ความรู้สึกของคุณพลังงานของคุณคือ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวคิด เดี๋ยวมีความสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวมีความสุข เดี๋ยวทุกข์นะคะคุณเจออะไรกันมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนสามดาว ใบแรกก็ช็อกกันไปแหละ ความเสียใจ เสียใจหมาดๆเลยนะเนี่ย คุณเพิ่งเสียใจมาหมาดๆเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องรักสามเศร้าได้มือที่สามมีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางมีคู่แข่ง บางคนคุณเพิ่งรู้ว่าคุณโดนหลอกมากับความสัมพันธ์ตรงนี้ บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน ตอนนี้คุณอยู่ในภาวะที่เก็บตัวและป้องกันไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณได้อีกแล้ว สถานการณ์ตอนนี้ต่างคนต่างเงียบเขาเงียบคุณเงียบ นะคะ เรื่องเพิ่งเกิดใช่ไหมอะ ไปเจอมาว่ามีใครอีกคนเข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์ตรงจุดนี้ นะคะในบางท่านเพิ่งเกิดนะคะ บางคนเกิดมานานแล้ว คุณทนมานานแล้ว คุณไม่ไหวแล้วคุณ รู้สึกว่าคุณโดนอยู่ในภาวะที่โดนหลอกมานานแล้ว กับเรื่องตรงนี้ นะคะบางทุกเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ แต่คนคนนี้ เขามีไม้ตายอะไรบางอย่าง ที่ยังทำให้คุณไม่หลุดจากความสัมพันธ์ตรงนี้ เขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อมีผลประโยชน์ อันนี้ในบางท่านบางคน ยังวนเวียนกับคุณอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้คุณเหมือนประมาณว่า อะไรที่ยังพอหลงเหลือได้คุณเก็บกลับมา ทั้งหัวใจของคุณอะไรต่างๆของคุณ คุณมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของ support เรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องงานอะไรต่างๆด้วยใช่ไหม บางคนคุณไปรู้ว่าที่ผ่านมาที่คนคนนี้เข้ามาทำดีกับคุณอาจจะเพราะเรื่องงานนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจ๊ะ หนึ่งเหรียญเห็นไหม ความรู้สึกดีที่มีผลประโยชน์แอบแฝงค่ะ สี่ถ้วย แต่เขาก็รู้สึกแหละว่าเขาทำผิดอะไรกับคุณไว้ ตัวเขาเองก็ move on ไปไหนจากคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณเองมีไม้ตายตรงนี้ คุณจะช่วยเหลืออะไรบางอย่างเขาได้ คุณมีสิ่งที่ช่วยเหลือเขาได้ เขาเลยยังไปไหนจากคุณไม่ได้ค่ะ มาดูแนวโน้มที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คนคนนี้หายไปจะกลับมาค่ะ และกลับมาบางท่านคุยชาวราศีกุมลัคนากุม กลับมาพูดดีกับคุณทำให้คุณรู้สึกดีๆอีกครั้ง มาตามใจคุณมาทำให้คุณรู้สึกดีๆอีกครั้ง แต่เขาจะคงสถานะเอาไว้ที่ความสัมพันธ์ไม่ยอมชัดเจน คำตอบที่คุณอยากหาคำตอบไม่บอกไม่พูด นะคะ คุณจะได้กลับไปช่วยเหลือเขาเรื่องงานอีกนั่นแหละค่ะ ด้วยความใจอ่อนของตัวคุณเอง นะคะ บางท่านคุยกับชาวต่างชาติด้วยนะ สำหรับเรื่องความสัมพันธ์ตรงจุดนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณเขาจะกลับมาคุยกับคุณ ถ้าคุณคุยกับชาวต่างชาติ จะกลับมาคุยกับคุณค่ะ เขาหาที่ปรึกษา คุณอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องงาน แต่บางคนอาจจะช่วยเรื่องการที่คุณไปเป็นที่ปรึกษาอะไรบางอย่างของเขา และทำให้เขารู้สึกดี เขาก็เลยกลับมาอยากคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะ อยากคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเขาได้ดีเลยทีเดียว นะคะ แต่มันมีเหตุการณ์ที่ว่าเดี๋ยวคนคนนี้กลับมาทำดีกับคุณ เขาก็จะไปอีก จะไปไหนอีก ไกลๆอีก แต่คุณต้องห่างกันอีกแล้ว นะคะ แต่เขาจะบอกคุณรอบนี้ถ้าเขาไปอ่ะ ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นแค่ ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกได้ว่าเขาจะให้คำมั่นสัญญาหรือความ จะทำให้คุณไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้สักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่มี คุณยังเข้าไม่ถึงความรู้สึกนั้นน่ะ เพราะเขายังให้คุณไม่ได้นั่นแหละ อ่ะต่อไปจากทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ เรื่องการงานชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้โปรโมท หรือพิจารณาเรื่องตำแหน่งเลื่อนขั้น ในบางขั้นบางคนมีเกณฑ์ได้โปรโมทนะคะ มีเกณฑ์ได้โปรโมทนะ มีเกณฑ์ได้โปรโมทเรื่องงาน การงานของคุณยังมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังมีเงินมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เป็นงานที่ทำให้คุณมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆตลอดแหละ มีงานเสริม บางคนมี second job มีงานเสริมที่เข้ามานะคะ ใครทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ค้าขายนี่โอเคเลยอะนะคะ เกี่ยวกับไฟฟ้าด้วยอะ ทำอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าเกี่ยวกับสายเคเบิลไหม มันมีอยู่นะอาชีพพวกนี้ จะดีมาก ทีนี้มาดูกันต่อที่ การเงิน เห็นไหมควีนถือเหรียญเลยนะ การเงินยังดีอยู่ควีนถือถ้วยด้วย การเงินดีกินดีอยู่ดี แต่อาจจะใช้จ่ายแบบ ไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่ เพราะเงินเข้ามา เงินจะมีเงินเข้ามาเยอะนะคะ แต่อีกด้านนึงแหละค่ะ บางคนบางท่านคุณเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว มีเงินเข้ามาอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บใช้จ่ายออกไป แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณพอใจกับการที่จะจ่ายไง ฉะนั้นคุณก็เลยอาจจะไม่ทุกข์ร้อนอะไรมาก เพราะว่ามันมีงานอะไรที่จะเข้ามาทำให้คุณเห็นเงินในอนาคตได้ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่คนโสด The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ เอาง่ายๆว่าคุณเองอาจจะต้องอยู่คนเดียวในช่วงนี้ยังไม่เจอคนที่ถูกใจก่อนหน้านี้โดนหลอกมา เรื่องความรักเจ็บความรักเจ็บช้ำมาเยอะอยู่นะ ยังไม่มีคนถูกใจเข้ามานะคะ ทีนี้มาดูกันต่อกับสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ Page of Cups เรื่องใดๆที่คุณเข้าใจผิดกัน มันจะกลับมาดีกันโดยอัตโนมัติแบบไม่มีการบอกถึงเหตุผลที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเลยนะคะ สองไม้เท้าเนี่ย สองไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของการที่เขาคนนี้ยังจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆคุณเองก็ยังอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อย คุณทั้งสองคนพร้อมหน้าที่จะเดินต่อกันต่อไปค่ะ คุณทั้งสองคนยังพร้อมที่จะเดินหน้ากันต่อไปอีกนะคะ คนมีคู่เลยจ้ะ Temperance ค่ะ Judgment ถ้าคุณทำผิดอะไรไว้เกี่ยวกับเรื่องความรัก มีเกณฑ์ที่ว่าความลับนั้นจะถูกเปิดเผย ไม่ว่าจะเรื่องปกปิดเรื่องเงินปิดปกปิดเรื่องความสัมพันธ์อื่นๆที่มีต้องระวังนะคะ <coughs> แล้วจะมีปัญหาทะเลาะกัน นะคะ ก็ต้องระวังแล้วก็ balance ให้ดีแล้วกันนะ โอเคค่ะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หมอเข้าใจบางเรื่องที่จะปกปิดไว้อาจจะทำให้เขา มองว่าจะปกปิดไว้เพื่อไม่ให้เขาจะได้ไม่ ให้ฝ่ายให้แฟนของเราคู่รักของเรา แบบไม่อยากให้เขาไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วมีเหตุที่ทำให้ต้องทะเลาะกัน แต่ไพ่บอกว่าไพ่ Temperance เป็นการมาบอกว่า สถานการณ์จะถูก balance ไปอย่างดี มันจะมีเกณฑ์ที่เขาก็จะเข้าใจคุณกับเหตุผลที่คุณทำไปนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ ขออภัยที่บางประโยคบางคำที่แป้งอาจจะพูดไม่ชัด ช่วงนี้เกี่ยวฟันอยู่ต้องเกี่ยวทุก 24 ชั่วโมง ถอดได้เฉพาะตอนรับประทานอาหารแล้วก็ แปรงฟันนะคะ ขออภัยด้วยจริงๆนะ โอเคทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ